อะไรล่ะ นายพูดแบบนี้เองนะ เอ่อ <laughs> ปอกคอ งั้นเหรอ สมมุติว่าน้องชายมอบสิ่งนี้ให้ฉัน อ่า ฉันจำอะไรไม่ได้แม้แต่ตอนเริ่มต้นด้วยซ้ำไป เฮ้ย ปลอกคอนี่สามารถบอกอะไรได้งั้นเหรอ ความจงรักภักดี อ่อนน้อม หรือความเป็นเจ้าของล่ะ <laughs> แต่สำหรับฉัน ใช่ น้องชายของฉันยังคงไร้เดียงสาในเรื่องแบบนี้สินะ <laughs> ยิ่งวันเวลาผ่านไป คอของฉันก็เหมือนจะหักลงทุกทีทุกที <laughs> ผุพัง กลายเป็นฝุ่น ถ้าฉันเป็นเขา ใช่ <laughs> ทำไมเขาถึงไม่ปล่อยให้บางสิ่งบางอย่าง สามารถที่จะเก็บรักษาไว้ในร่างกายของเขาเองได้ตลอดชีวิตล่ะ <laughs> อ่า
ไม่แซนไม่ไม่เอาอย่านะเฮ้ยไม่เอาฮะ
แค่คิดถึงตัวอย่างเท่านั้น ใช่ แผลเป็น
เฮ้ย
ยังไงล่ะ
อ้า
<laughs>
ไอ้บ้า
ไม่เอานะพับ อย่าร้องสิ ไม่เอา
บ้าที่สุดเลย
เฮ้ย
ปล่อยฉันนะ
ไม่เป็นไรพับ
ไม่ต้องมาจับฉัน
ใช่มันจะไม่เป็นไร <laughs>
เจ็บจัง
ตอนนี้ก็จะไม่มีใครกล้าที่จะทำร้ายนายเมื่อเห็น
เจ็บจังเลย
ใช่ <laughs> นายจะดูดีหลังจากนี้ไป
ปล่อยฉันนะแซนปล่อยฉันไป
และความเจ็บปวดของนาย
ฉันจะอยู่คนเดียว
จะหายไปเร็วๆนี้ <laughs> เชื่อฉันสิ พาไพรัส อ่า ตอนนี้ได้เวลานอนแล้วนะพับ
เจ็บแผล
มันดีมากในตอนนี้
จัง
ใช่ไหมล่ะ เอาละ พรุ่งนี้ฉันจะสอนนายในเรื่องการต่อสู้นะ โอเคไหม พาไพรัส โลกใบนี้น่ะ ถ้าไม่ฆ่าก็ต้องถูกฆ่าตายอยู่ดี ใช่ ความรักนั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับความรุนแรงเสมอไปสินะ <laughs> ตั้งแต่วันที่น้องชายของฉันมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ฉันก็ได้พบบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไป ฉันต้องการให้เขาอยู่ในสายตาฉัน <laughs> ฉันอยากจะสัมผัสเขา ใช่ ฉันต้องการทุกอย่างจากเขา อ่า ฉันต้องการให้เขาอยู่กับฉันตลอดไป ฉันรู้ว่านั่นมันไม่ใช่ความรัก แต่ความรัก แต่ฉันไม่สามารถบอกได้ว่าฉันรักตัวเองหรือเปล่า พบกับความรู้สึกที่บิดเบี้ยว เช่นเดียวกับโลกที่บิดเบี้ยว ช่างน่าตื่นเต้นซะจริงนะ <laughs> อ่า <laughs>
ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่อะ ฮะ อะ
ว่าไง บอส
นายรู้ไหมว่าถังขยะคืออะไร ใช่ มอนสเตอร์จากซากปรักหักพังล่อเข้าไปอีกครั้ง และสิ่งที่นายทำคือการหลบหนี และนาย ใช่ นายมันขี้ขลาด ไม่กล้าที่จะออกมาแม้แต่ต่อสู้ นายคิดว่าฉันไม่เห็นนายกำลังหลบซ่อนอยู่หลังป่าในขณะที่ฉันกำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอแซน
เฮ้ย บอส
ฮะ
<laughs> ฉันน่ะไม่สามารถยืนได้คนเดียวนะ ฉันสามารถที่จะถูกฆ่าได้ แต่ฉันไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายนายแน่ เพราะว่านายเป็นน้องชายคนเดียวที่ฉันมียังไงล่ะ พาไพรัส
ฮะ ให้ตายสิ ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากนาย แซน ออกไปจากเส้นทางฉันซะ ได้ยินไหม
อ่ะ
หยุดยืนอยู่ตรงนั้นได้แล้วนะ และอย่าทำอะไรที่มันงี่เง่าด้วย เราต้องย้อนกลับไปตอนนี้เลย ได้ยินไหม
<laughs> เฮ้เฮ้แน่นอนสิบอส <laughs> ขั้นตอนการเรียนรู้ที่มีแรงกระตุ้นทางชีวภาพ ใช่ ถูกจับคู่กับมาตรการกระตุ้นที่เป็นกลางก่อนหน้านี้ ฉันกับนายไงล่ะ พาไพรัส ผ่านสิ่งที่กระตุ้นเพื่อเป็นกลางในการตอบสนอง <laughs> เฮ้ย ที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่กระตุ้นโดยแรงกระตุ้น นายเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเองนะ ใช่ไหมครับ <laughs> เฮ้ย น้องชายของฉันรักฉันเช่นกันหรือไม่ แน่นอนว่าเขาต้องรักฉันแน่แน่ <laughs> ฉันก็รักนายนะ บอส